Container Showcase Review ตู้สำเร็จรูปเตรียมส่ง ซี พี เซเว่น อีเลฟเว่น สาขาคุณาลัย บางใหญ่ นนทบุรี สวัสดีครับท่านผู้ชม Container Showcase มีมากกว่าตู้คอนเทนเนอร์ คลิปรีวิวนี้ครับ มาดูตู้ที่เตรียมจะส่งที่ ซี พี ที่ผมแจ้งไปนะครับ เซเว่น อีเลฟเว่น นนทบุรี ที่ทางลูกค้าเนี่ยสั่งเป็นสเปคมาไปประกบกับห้องเดิมนะครับ ก็สามารถไปดัดแปลงต่อนะครับ เป็นร้านอาหาร เป็นห้องอาหาร ห้องทำอาหารได้ หรือห้องทำเบเกอรี่นะครับ รายละเอียดของตัวตู้ใบนี้มีอะไรกันบ้าง ผมพามาชมไปพร้อมกันเลยครับ ตัวตู้เป็นตู้ประกอบใหม่ครับ ขนาดกว้าง สองเมตรสามสิบ ยาว ห้าเมตรเก้าสิบ สูง สองเมตรห้าสิบ ครับ โครงสร้างทั้งหมดเป็นเหล็กซิงค์ปลอดสนิมและถูกพ่นทับด้วยสีจริงของ ที โอ เอ Gripton อย่างโครงสร้างที่เห็นในภาพเป็นโครงสร้างสีเทาครับ ผนังและหลังคาครับที่เห็นเป็นสีขาวเป็นแผ่นฉนวนสำเร็จรูป Showcase Isowall ซึ่งลักษณะของแผ่นจะเป็นแผ่นเหล็กเคลือบสีด้านในแผ่นเหล็กเคลือบสีด้านนอกเป็นสีขาว ส่วนตรงกลางครับจะเป็นโฟม โฟมตัวนี้เรียกว่าโฟมโพลีสไตรีนโฟม คุณสมบัติของโฟมตัวนี้คือกันร้อนเก็บเสียงไม่ลามไฟเก็บความเย็นได้ แล้วก็เป็นมาตรฐานโฟม F เกรดนะครับ ย้ำเลยนะครับ F เกรดรายเดียวในประเทศไทยก็คือเกรดห้อง clean room ห้องผลิตอาหาร ดังนั้นไม่มีสารปนเปื้อนออกมาแน่นอนนะครับ ดังแล้วก็ทั้งหมดที่เห็นก็คือเป็นของใหม่ทุกชิ้นนะครับ เกรด A ทั้งหมดทั้งผนังและหลังคาครับ มาดูรายละเอียดด้านหน้าครับ ตัวนี้ครับที่เป็นด้าน ห้าจุดเก้าศูนย์ เมตร จะนำไปประกบกับตัวของทางเซเว่นนะครับ แล้วก็ทำเป็นห้องนะครับตัวนี้ ส่วนด้านที่เป็นด้าน สองจุดสามศูนย์ นะครับ ที่อยู่ด้านข้างจะเป็นด้านทึบครับ ก็คือประตูเนี่ยจะไว้ประกบกับบ้านกับเซเว่นได้นะครับ ด้านข้าง แล้วก็ตัวของขนาดนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ครับตามความต้องการ ส่วนด้านหลังครับ ด้านหลังนี้จะเป็นตัวหน้าต่างบานเลื่อนสลับของฮอฟเฟนนะครับ ขนาดเมตรคูณเมตรสิบพร้อมมุ้งลวดภายใน แล้วก็จะเป็นตัวของพัดลมดูดอากาศฮาตาริขนาด แปด นิ้วแบบมีฝาครอบให้หนึ่งชุด แล้วก็ถ้าหันหน้าเข้าตู้ครับ ฝั่งด้านขวามือที่เป็นด้าน สองจุดสามศูนย์ เมตร จะเป็นตำแหน่งของ power plug ตัวผู้ตัวเมียแบบกันน้ำสำหรับต่อไฟเข้าพร้อมสายกราวและแท่งกราวครับ นี่คือรูปลักษณ์ภายนอกของตัวตู้ประกอบใหม่เกรด A ใบนี้ครับ ผมพามาดูรายละเอียดภายในกันต่อครับ ตรงนี้จะว้าวไว้นะครับ อย่างที่แจ้งไปไปประกบกับในห้อง ในห้องครับ ขอพามาชมที่ระบบไฟฟ้าก่อนครับ ระบบไฟฟ้าสวิตช์ทางเข้าครับ เป็นของฮาโก้ เปิดปิดควบคุมหลอดไฟ แอล อี ดี สอง หลอดและพัดลมดูดอากาศ แอล อี ดี นี้เป็นของฟิลิปนะครับ พัดลมดูดอากาศฮาตาริครับ test ปิดครับ Test เปิดครับ แล้วก็ตำแหน่งของปลั๊กคู่กาวครับมีให้สองชุดนะครับอยู่ด้านนี้หนึ่งแล้วก็ด้านไกลฝั่งนู้นอีกหนึ่งครับ นี่คือหน้าต่างบานเลื่อนสลับฮอฟเฟนนะครับพร้อมมุ้งลวด ตู้ควบคุมครับเป็นของเลเซอร์พร้อม main circuit และ circuit ครับ พัดลมดูดอากาศครับฮาตาริแบบมีฝาครอบตัวนี้มีการติดตั้งพัดลมของฮาตารินะครับอีกหนึ่งชุดนะครับพัดลมติดผนังนะครับตัวนี้ แล้วก็พื้นครับพื้นเป็นโครงสร้างเหล็กซิงค์ปลอดสนิมแล้วก็ถูกปูทับด้วยสมาร์ทบอร์ดหนา สิบหก มิลแล้วก็ปูทับด้วยกระเบื้องยางลายไม้พร้อมคิ้วบัวให้รอบตู้แล้วครับ นี่คือรายละเอียดภายในทั้งหมดนะครับเพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านนะครับถามว่า มีบ้านอยู่แล้วอยากเพิ่มห้องนะครับเอาไปประกบเอาไปต่อจากบ้านเดิมอย่างเงี้ยครับตู้นี้เย็นนะครับนี่ผมรีวิวตอนประมาณ เที่ยงนี้ก็ยังรู้สึกว่าอุณหภูมิเนี่ยยังไม่ได้ร้อนนะครับตอนนี้ สามารถกำหนดสเปคขนาดต่างๆได้ตามความต้องการการใช้งานนะครับว่าพื้นที่น้อยก็เป็น sizing ขนาดไซส์ขนาดเล็กลงนะครับประตูหน้าต่างสามารถสลับมุมได้นะครับแล้วก็ ระบบไฟฟ้าเปลี่ยนได้ติดแอร์ติดตั้งเพิ่มได้นะครับจะให้สูงกว่านี้ก็ได้ครับพื้นสามารถสเปครายละเอียดต่างๆได้ทั้งหมดครับนี่คือรายละเอียดภายในของตัวตู้ กว้างสองเมตรสามสิบยาวห้าเมตรเก้าสิบใบนี้ครับ หากท่านลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายขายที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า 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 ห้า สาม สี่ ห้า หรือที่ LINE OA ของทางบริษัท Assign Container Showcase ข้อมูลเพิ่มเติมครับในหน้าแรกของ ดับเบิลยู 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 ดอท คอนเทนเนอร์โชว์เคส ดอท คอม ยังไงผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยครับ ขอขอบคุณคุณลูกค้า สำหรับการสั่งซื้อตู้ใบนี้แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมครับ ตู้สำเร็จรูปขนาดกว้าง สาม สองจุดสามศูนย์ เมตรยาว ห้าจุดเก้าศูนย์ เมตรสูง สองเมตรห้าสิบ สวัสดีครับขอบคุณครับ